อันนี้ก็ต้องพ่นก่อนด้วยนะ
ไม่นี่โปรแกรมใหม่แล้วเนี่ยโปรแกรมใหม่แล้ว
อ๋อที่ว่าไอ้
อันนี้ใช้ทา
ตัวยาเคมี1-2นะ
อันนี้ ทาสีรถเลยเทระวังระวังหกระวังหกระวังหก ค่อยๆ5 จุดขยำขยำ หลังคาครับเช็ดน้ำหลังคาด้วย
ไม่ใช่น้ำยากัดที่เลยน้ำยากัดดีใช่ไหม
ครับขยำผ้าให้ทั่ว เทอีกน้ำยามันน้อยไป ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยสิมันจะมีที่ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบผ้า
เพื่อนผ้า
พี่ปอนครับ คุยเป็นการส่วนตัวหน่อย เดี๋ยวต้องเอารถมาลงที่ดี
นี่ครับใส่น้ำยาทีนึงถูกอยู่ได้ทั่วรถเลย
ไม่ใช่เติมตลอดเลยถ้ามันไม่ขาวเราต้องเติมเนี่ยทายัง ไม่ใช่ทาอย่างนี้ดิมาเคลือบสีเราต้องวนเป็นก้นหอยให้มันสวยๆ แบบมืออาชีพอะ เติมอีกทำไปที่นะมาทำมั่วๆไม่ได้นะ แก้ให้มันขาวโพลนเลยแล้วก็ฝากระโปรงกันชนไฟหน้าเปิดประตูไล่ไปเรื่อยๆมีกี่คน4 คนก็4 มุมอะรถแบ่งเป็น4 ส่วน หน้าซ้ายขวา2หลังซ้ายขวา2เป็น4 คนพอดีของใครของมันไปยืนรอเลย ทาเฉยๆสิทางี้ก็ถือว่าต้องเป็นเดิมที่อย่าเทเยอะเลย เราบอกแล้วใช่ไหมให้ระวัง เวลาเทอย่างเงี้ยเวลาวนน้ำยาวนให้เป็นก้นหอยจำไว้ เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นเครื่องก็จะเป็นวนให้เราดูอย่างเงี้ยรุ่นเครื่อง พอเราทำงานในสภาวะที่ข้างนอกไม่ แห้งเราต้อง เนี่ยท้ายลงมาเป็น เรื่องเป็นราว
ไอ้ไม่เหมือนรอยพญานาค
เหมือนพญานาค
อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง
อย่าเทฮะน้ำยาเทมันก็หกดิ จับที่หัวขวดมันเลยมันมีที่ห้อยอยู่เห็นไหม สวยๆสวยๆสวยๆ มันก็พูดยากไว้คนไม่เคยทำ จับที่หัวขวดดิไม่ใช่หัวหิ้วเนาะ คนนั่นแหละมันหก วนสวยๆจับมา
แล้วก็ใช้เครื่อง
ทำให้เหมือนเทรนเนอร์ดิวะเนี่ยเทรนเนอร์ทำเห็นไหมเนี่ย
ไอ้อันนี้ใช้เครื่องเหรอ
อันนี้ใช้มืออันนี้ใช้มือ เครื่องก็มีถ้าเราซื้อเครื่องก็ 3,000 4,000 เยอะแยะเลย เครื่องเคลือบ ใช้ลมใช้ลม บอกพี่กรณ์อ่ะหายหมด หาดใหญ่สุราษฎร์นครขายหมดเลยเครื่องลมเขาเรียกเครื่องของลม 3,500 4,500 6,500 7,500 เยอะแยะ
แล้วถ้าเกิดเครื่องไฟฟ้านี่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนละเรื่องอันนั้นมันโปรแกรมเนี่ยที่เราจะฝึก อันนี้ลังทำอะไรไม่ได้ครึ่งชั่วโมงนะทาน้ำยาไปแล้วบอกเจ้าของรถด้วยนะ
เนี่ยจะของรถอยู่เนี่ย
อีกครึ่งชั่วโมงทำอะไรไม่ได้ คู่ต่อไป92เตรียมนะคู่แรกที่ทำเรื่องพี่หลวงกับพี่อัดอ่ะ
เอาอันนี้เจน้ำยากัดโคนลงน้ำยากัดที่
เดี๋ยวไปเตรียมคู่คันนู้นอีกคันนึง ให้น้องตัวเล็กทำไปเลยพี่
ไม่ คนจัดการเอง
หลวงพี่อัดให้น้องตัวเล็กทำไป ไปพี่หลวงพี่อัดไปล้างคันนู้นไปจับเวลา
เอาเนี่ย อันนั้น
จับเวลาจับเวลา
ทาไปทาไปสีรถอย่างเดียวนะโครเมียมได้สีรถได้กระจกไม่ต้องยางไม่ต้องไฟเบอร์ไม่ต้อง สีรถอย่างเดียว